กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของสมบัตินะ โดยสมบัตินะครับผมจะเป็นระบบที่อยู่ในเกมนะ สามารถจะเปิดรับได้ครับผมเมื่อเราผ่านด่าน map สองขีดเก้านะครับผมซึ่งก็แค่ช่วงต้นเท่านั้นเองนะ โดยสมบัติครับผมสามารถหาได้โดยการทำการสุ่มนะครับ เราจะสามารถทำการสุ่มตรงส่วนนี้ได้ครับ และตัวสมบัติเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่านิดนึงนะ เพราะว่าใช้แค่ สองร้อย เพชรในการสุ่มครับ อ่าสมบัติดียังไงนะครับผมสมบัติเนี่ยจะเป็น ability ครับผมส่งเสริมให้กับปาร์ตี้เรานะ โดยเราสามารถจะเลือกดูได้ว่าเรามีสมบัติอะไรบ้างให้มาที่ในส่วนของคุกกี้ของเรานะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้คลิกในส่วนของสมบัติครับ ในสมบัติเนี่ยจะมีหลากหลายความสามารถนะ แล้วก็มีระดับความหายากครับผมตั้งแต่ epic ครับผม rare และก็ common นะครับผมยิ่งเราได้ตัวสมบัติมาซ้ำมากเท่าไหร่เนี่ยตัวสมบัติก็สามารถทำการ up level ครับผมให้โหดยิ่งขึ้นกว่าเดิม และก็แน่นอนครับผม ability ที่จะใช้นะครับผมมันก็มีสองประเภทนะก็คือแบบกดใช้นะครับผมกับแบบส่งผลตลอดนะซึ่งแบบกดใช้เนี่ยก็คือพอใช้เสร็จปุ๊บก็จะหายไปนะครับผมเนี่ยอ่ะอย่างเช่นอันนี้นะครับอ่ะอย่างเช่นนี้นะลูกกวาดเยลลี่หมีแสนสุขครับตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม ตัวนี้จะเพิ่มนะครับผมในส่วนของพลังโจมตีและก็ critical นะครับพอ critical อ่ะแน่นอนครับผมยิ่งเราเลเวลยิ่งสูงเนี่ยเราก็จะสามารถอัดศัตรูได้แรงขึ้นนะแต่อันนี้เป็นการเพิ่มให้กับคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุดครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ตัวละครสำคัญสำคัญเพื่อเปิด ulti แล้วก็ปิด ulti ทีเดียวเลยนะอย่างเช่นตัวของเอเพโซอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเอเพโซเนี่ยจะเป็นการดูด monster รวมกันและก็สร้างความเสียหายทีเดียวใหญ่ๆด้วยกันดังนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับผมเน้นเอเพโซนะครับผมอ่ะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เพราะว่ามันจะเป็นการโจมตีโดยรวมทั้งหมดนะครับหรือใครต้องการเล่นประมาณว่าตัวอื่นก็ได้นะอย่างเช่นตัวของ Dark Shock ใช่ไหม ulti อัดแรงๆตู้มขึ้นมานี่เป็นสายโจมตีครับผมอัดเป็น Dark Shock เราก็สามารถเล่นตัวส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันอ่ะ โอเคครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของสมบัติเนี่ยจะมีความสำคัญต่อปาร์ตี้มากและการจัดเซตสมบัตินะครับผมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญบางท่านนี่อาจจะประมาณว่าเอ้ยใส่ใส่ไปเถอะลด cooldown ลดเพิ่มโจมตีลดป้องกันอ่ะประมาณนี้อันตัวส่วนนี้ได้ไหมได้นะครับผมแต่ว่าถ้าหากเรามีปาร์ตี้สมมุติเราต้องการจัดปาร์ตี้ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับการจัดเซตนะครับผมสมบัติตรงส่วนนี้ก็จะยิ่งสำคัญยิ่งขึ้นไปอีกนะอย่างเช่นใครที่ประมาณว่าเฮ้ยพี่ผมอยากจัดปาร์ตี้สาย critical อ่ะโอเคครับเราก็มีเซตสมบัติครับผมที่เหมาะสมสำหรับสาย critical ถ้าเกิดใครจัดเซตต้องการพวกลด cooldown skill อ่ะมันก็มีเช่นเดียวกันนะโอเคครับว่าแล้วนะครับผมมีก่อนที่จะพูดในส่วนหนึ่งการจัดปาร์ตี้ครับผมผมจะขอพูดในส่วนของสมบัติที่น่าสนใจและก็ควรจะต้องมีครอบครองนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะอ่ะก็อย่างแรกนะครับผมก็คือในส่วนของสมบัติประเภทอ่ะ ขนแวววาวครับผมของหงน้ำตาลตรงส่วนนี้ก็เป็นสมบัติที่เรียกว่าชุบชีวิตนะครับผมเรียกว่าใครตายขึ้นมาก็ฟื้นมานะเหมาะสำหรับเป็นสมบัติสายตั้งรับครับผมเวลา อ่าเจอพวกสมบัติที่ ulti แรงๆอย่างนี้ครับผมพวกสาย ulti ที่ประมาณว่าเก็บหนึ่งตัวมาก่อนนะอย่างเช่นพวกสายของเอาเอาเป็นแวมไพร์ครับผมเพราะแวมไพร์เนี่ย skill เขาแรงมากพอเขาเริ่มปุ๊บเนี่ยเขาตัดกำลังเราได้ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้สมบัติตัวส่วนนี้มันจะพอแก้ทางได้ถึงระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครสำคัญสำคัญของเราเนี่ยมันจะอาจจะยังไม่ตายแล้วก็ฟื้นกลับมาแล้วก็สามารถเอามาลุยต่อได้นะและก็หนึ่งในสมบัติที่ใครๆหลายคนครับผมนิยมครับผมก็คือตำราพิชิตศึกครับผมคือต้องบอกว่ามันเป็นสมบัติที่ใช้งานง่ายนะเพราะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับคุกกี้ทุกตัวแล้วก็เป็นสมบัติที่อ่าไงดีล่ะไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับผมใส่ได้ทันทีนะครับผมเพิ่มโจมตีก็อย่างเงี้ยแหละนะต่อมาครับผมก็คือเป็นสมบัติประเภทป้องกันเช่นเดียวกันคุกกี้ที่มีพลังต่ำสุดของเราจะได้รับเมื่อครับผมป้องกันอยู่สถานะไร้เทียมทานอันนี้ง่ายๆก็คือเป็นสถานะที่เรียกว่าอมตะชั่วครู่นะครับซึ่งถ้าเกิดใช้ดีๆตรงส่วนนี้เนี่ยอ่าพวกสายแท้งครับผมก็เป็นตัวสมบัติที่อยากได้เช่นเดียวกันเพราะว่าตัวแท้งเราเนี่ยก็คือจะไม่ตายและระหว่างนั้นก็สามารถจะฟื้นตัวเองได้เช่นเดียวกันนะและก็สมบัติที่คนนิยมใช้อันนึงครับผมก็คือลูกหวานเยลลี่หมีแสนสุขครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับผมมันเป็นสมบัติที่เอาไว้ปิดเกม ulti แรงๆนะครับและก็เช่นเดียวกันครับผมเยลลี่อันนี้ไอ้หนังสติ๊กเนี่ยจะเป็นการลดป้องกันนะครับผมของศัตรูหนึ่งตัวที่อยู่ไกลที่สุดอันนี้จะพวกชอบใช้กับพวกตีแนวหลังนะอย่างเช่นตัวของซอสพริกเป็นต้นนะครับอ่าและก็ที่เห็นบ่อยๆนะครับผมก็จะเป็นอันนี้ครับอีกอันนึงนะก็คือเคียวครับผมอันนี้เป็นสมบัติสายคีนะครับใครที่ชอบเล่นสาย critical ก็ต้องใส่มานะครับและเช่นเดียวกันครับผมเขาขวาครับผมอันนี้เป็นเพิ่มป้องกันสามบัตรสามัญนะครับอันนี้เป็นสมบัติสายฟาร์มนะครับผมกระเป๋าเหรียญนะครับอ่าและก็อีกอันนึงครับผมที่คนพูดถึงเยอะสุดนะครับผมก็คือในการลด cooldown skill ครับเอาละอันนี้ก็คือสมบัติที่คนจะนิยมพูดพูดถึงกันบ่อยนะความจริงมันก็มีหลายอันนะครับผมอย่างยันนี้ก็ใช้ได้นะความเสียหายนะครับผมหรือจะเป็นอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันลดพลังป้องกันหรือจะเป็น epic อันนี้ที่ผมยังไม่มีนะก็เป็นศัตรูที่อยู่ใกล้ครับผมอ่าโจมตีศัตรูที่ใกล้สุดและสร้างความเสียหายตามจำนวนพลังโจมตีนะครับผมขอคุกกี้ทั้งหมดที่รวมกันอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมคบเพลิงนะเอาจริงๆแล้วพูดตรงก็คือสมบัติทุกอันแม่งสำคัญหมดแหละนะโอเคในเมื่อเรารู้ว่าสมบัติทุกอันสำคัญขนาดนี้แล้วทีนี้การจัดทีมล่ะครับผมที่เหมาะสมกับตัวของสมบัติเราล่ะจะต้องจัดทีมยังไงโอเคครับเรามาพูดถึงในส่วนของการจัดทีมดีกว่าว่าอย่างแรกเลยนะครับเรามี concept ในการจัดทีมยังไงอันนี้สำคัญนะครับสมมตินะครับผมเริ่มต้นการจัดทีมปุ๊บนะแน่นอนครับผมมันมีทีมทั้งโจมตี arena ป้องกัน arena นะครับรวมถึงทีมตีด่านทั่วไปด้วยนะครับอ่ะสมมตินะครับผมผมมีความคิดที่ต้องการจัดสายประเภทว่าเป็นสาย speed กันละกันนะครับสาย speed ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวละครที่มีเกี่ยวกับ speed เพิ่มเติมมาเยอะขึ้นอย่างเช่นในส่วนของอ่ะข้าวไรครับผมเขาข้าวไรเนี่ยเขาเป็นสายโจมตี speed อยู่แล้วนะครับและก็ยังมีตัวอะไรอีกหลายตัวนะครับผมอย่างเช่นในส่วนของแพนเค้กครับอ่าแพนเค้กครับผมและแน่นอนนะมันยังนอกจากเรามีเพิ่ม speed แล้วเราก็ต้องมีลด speed ฝ่ายตรงข้ามด้วยเพื่อความเหมาะสมนะอย่างเช่นในส่วนของอ่า อย่างเช่นในส่วนของอ่าอะไรนะหมากฝรั่งนะครับผมตรงส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะหรือต้องการ stun ฝ่ายตรงข้ามลด speed ไม่พอหรือจะเปลี่ยนเป็น stun ก็ได้อย่างเช่นในส่วนของอ่าเชอรี่ครับผมหรือต้องการใช้ตัวอื่นอย่างเช่นมี stun เยอะแยะอย่างเช่นในส่วนของอ่าที่ผมยังไม่มีตอนนี้ก็อย่างเช่นอ่า Dark Shock ครับผมอ่างัดฝ่ายตรงข้ามนะให้ฝ่ายตรงข้ามเสียจังหวะนะครับหรือในเป็นในส่วนของเจ้าป่าครับผมออกมาทำการโจมตี stun ได้เช่นเดียวกันมันมีรูปแบบการโจมตีครับผมอ่ะตรงส่วนนี้คือเราเป็นสาย speed ใช่ไหมอ่ะสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างครับผมผมเล่นเป็นสาย speed แล้วก็ stun ฝ่ายตรงข้ามนะครับสิ่งที่เราต้องใช้นะครับผมสิ่งแรกเลยนะก็แน่นอนครับผมก็คือในส่วนของ cooldown skill ก่อนนะครับผมเพราะว่าเราต้องการให้ skill ของเราเนี่ยวน loop ให้ครบอ่านะครับผมเราใส่ cooldown skill มาก่อนใช่ไหมถัดมานะครับผมทีนี้เราต้องการอะไรล่ะอย่างเช่นอ่ะตำราพิชิตศึกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตำราพิชิตศึกอ่ะตรงส่วนนี้ก็คือไหนๆเพิ่ม speed แล้วก็อัดแรงใช่ไหมเราจะได้ปิดเกมได้ไวนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ อ่ะ ตรงส่วนนี้ก็ได้หลายอย่างละทีนี้เราจะเอาอะไรล่ะแน่นอนครับผมเขาขวาเราไม่ใช้แล้วเพราะว่าเป้าหมายหลักก็คือเราต้องการทำให้ skill มันไวนะครับ skill มันไวขึ้นนะ อ่ะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็จะได้หลายอย่างละเพิ่มโจมตีเสร็จปุ๊บนะครับผมก็เอามาเป็นในส่วนของหนังสติ๊กได้ไหมได้นะครับผมหรือเป็นลดพลังป้องกันก็ได้นะตรงส่วนนี้ก็อ่านได้หลายแบบเช่นเดียวกันโจมตีนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครต้องการประมาณว่าพี่ครับอ่า speed เราไวก็จริงนะครับผมแต่ผมอยากได้ใส่คีอ่ะอ่ะได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย speed เราเป็น speed ใส่คีอ่ะนี่ก็ทำได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นรูปแบบการจัดแบบคร่าวๆนะครับถัดมานะครับผมก็คือ ไม่อยากใช้ละ ประมาณว่าพี่ครับผมผมไม่อยากจัดปาร์ตี้สายนี้อ่ะได้ครับผมเรามาพูดถึงปาร์ตี้สายอื่นกันบ้างดีกว่านะครับอย่างเช่น ปาร์ตี้สายไหนดีครับผมเอาเป็นเมื่อกี้เป็นสาย speed ใช่ไหมคราวนี้เป็น ผมเมื่อกี้ผมพูดถึงสาย stun ด้วยนะอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงตัวละครสาย stun ดีกว่าตัวละครที่สามารถทำให้ stun ได้มีใครบ้างนะครับผมหรือทำให้ชะงักได้นะก็จะมีในส่วนของอ่ะ Dark Shock ครับผม Dark Shock ไม่มีนะเอาไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน Dark Shock เหมือนกันนะครับ อ่ะนะช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับผมอ่ะให้ตีเป็น Dark Shock ก็แล้วกันนะถัดมาครับผมก็มีในส่วนของเชอรี่ครับผมและก็เจ้าป่านะครับผมเจ้าป่าไม่มีเอาไอ้นี่ก็ได้ก็แล้วกันนะนั่งงงๆอยู่นะครับเอาให้มันตกตรงหน่อยดีกว่า เอาให้มันตรงแนวหน่อยอย่าเช่นแนวหลังอย่างนี้นะครับ อ่ะ stun นะครับอันนี้เป็นสาย stun นะแล้วก็ความจริงมันม่วงก็ได้นะครับผมเพราะมันม่วงเนี่ยก็ค่อนข้างจะดันศัตรูให้อยู่รวมกันแล้วก็ค่อนข้างจะชะงักได้ดีนะมันทำให้ฝ่ายตรงข้าม skill ไม่ออกครับผมเพราะมันต้องเสียเวลาไปดันรวมกันนะพอดันรวมกันขึ้นมาปุ๊บนะแน่นอนครับผมเอเพโซนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าเป็นตัวดูดนะครับผมให้รวมกันได้เช่นเดียวกันเป็นตัว damage ที่ดีนะครับความจริงในส่วนของมาร์คแลนเนี่ยการโจมตีของเขาเนี่ยก็ทำให้ชะงักได้ถึงระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะ อ่ะมี Dark Shock นะครับผม Dark Shock อ่าเชอรี่เจ้าป่านะครับผมไอ้พวกนี้คือสาย stun ละที่เหลือจะใส่อะไรครับผมอย่างเช่นมันม่วงก็ได้นะครับผมมันม่วงก็ได้นะเพราะว่าเอามา stun ฝ่ายตรงข้ามครับผมแต่ก็ใส่สาย heal ด้วยได้ไหมได้ครับผมก็จะใส่พวกสายของอ่าเข้าไอ้สมุนไพรนะครับผมมา heal ตัวเองก็ได้นะหรือจะเป็นในส่วนของคัสตาร์ดที่สามครับผมใส่ heal สองตัวก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะใส่ heal มาสองตัวแทนปุ๊บไอ้อย่างเงี้ยอ่าใส่ heal สองคนเนี้ยหรือเจ้าป่าอ่าเอเพโซก็เอาออกแล้วใส่เจ้าป่าแทนทีนี้เราจะมีตัว stun ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมไม่ว่าในส่วนของเจ้าป่าเอยเชอรี่เอย Dark Shock เอยนะครับผมแค่นี้สามตัวเนี่ยทำให้ฝ่ายตรงข้ามออก skill ลำบากและและตัวทีนี้เรามาพูดถึงตรงส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาพูดในส่วนของการออก skill ไอ้การใส่สมบัติแล้ว พอจัดปาร์ตี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แน่นอนนะครับผมเราก็อาจจะพูดในส่วนของตำราพิชิตนะครับผมโอ้และเกิดแต่ต้องยอมรับว่าตำราพิชิตเนี่ยก็ไม่ใช่ของที่หากันง่ายๆใช่ไหมดังนั้นประมาณว่าเซตพื้นฐานส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่พวกโจมตีกับลด cooldown ไปก่อนเพื่อให้ loop ละทีนี้อันสุดท้ายแหละครับผมอันสุดท้ายเราจะเป็นอะไรนะอันสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าสาย stun เนี่ยก็เราก็ควรจะรีบปิดเกมนะครับผมก็คือควรจะเคลียร์เคลียร์ไปตัวๆไปก็ได้นะครับอ่าอาจจะเป็นในส่วนของเยลลี่ลูกกวาดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ลูกกวาดเยลลี่นะครับนี่ตรงส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพื่อจะได้ให้ปิดเกมไวๆเพราะว่า stun น่ะมัน stun ได้จริงแต่ damage อาจจะยังไม่ work เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะรีบปิดเกมก็อาจจะใส่ตัวของเยลลี่ครับ อ่าหรือจะเป็นลดพลังป้องกันก็ได้นะครับตรงส่วนนี้ อ่านะ ลดพลังป้องกันครับผมอย่างเช่นเนี่ยตัวของหนังสติ๊กตรงส่วนนี้ก็ได้ให้เช็คดูครับผมว่าอันไหนอ่ะเรามีเลเวลเยอะกว่ากันนะ ก็จัดไปตามความเหมาะสมนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญจริงๆครับผมก็คือเราก็ต้องเช็คด้วยว่าเฮ้ยตัวละครเรามีอะไรบ้างนะและก็เซตตามความเหมาะสมและก็เซตสมบัติครับผมให้เหมาะสมกับตัวละครเราทีนี้การวาง combo ครับผมจะเป็นสิ่งที่ตามมาแล้วสำหรับการใส่ของนะครับ อ่ะดังนั้นนะครับผมในเมื่อเรารู้ความสำคัญขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็นไปได้นะครับผมถ้าไม่มีอะไรขึ้นมาตัวละครเราพร้อมแล้วนะครับผมหรือเราไม่อยากปั้นตัวละครอะไรแล้วเนี่ยก็สามารถเอาเพชรที่เหลือครับผมมาสุ่มในตัวของสมบัติได้นะครับ วันแล้วลองเลย อ่าครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมการยิ่งมีเลเวลยิ่งสูงเนี่ยก็จะยิ่งใช้สมบัติที่ เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ อ่านะครับแต่ก็ทอมถามว่าถือว่าลงเป็นการลงทุนที่คุ้มไหมสำหรับในส่วนสมบัตินี้ผมว่ายังไงก็เป็นการลงทุนที่คุ้มนะสำหรับใครที่ทีมพร้อมแล้วครับผมก็หนีไม่พ้นครับผมมาสุ่มสมบัติกันดีกว่านะครับ อ่าก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการจะหาสมบัติ epic มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะอ่ะอีกสักนิดนึงครับผมเรามาสุ่มกันเพิ่มสักนิดนึงนะเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ได้ง่ายๆเลยนะ โอ ย อ่าโอเคครับ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมอย่างน้อยตอนนี้ผมก็ได้ cooldown ครบที่ว่าห้าแล้ว ยิ่งถ้าเกิดเราสุ่มมาเยอะขึ้นนะ ก็ทำให้ skill นะครับผมของเราหลายๆอย่างทำงานเร็วขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวไปแค่นี้ครับ พบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ